าง ที่ป่ารอยต่อภาคอีสานและภาคเหนือ ในสมัยก่อนเป็นเส้นทางที่คนทั่วไปไม่แม้แต่จะย่างกายเข้าไปใกล้เพราะต่างเขารู้กันดีถึงกิตติศัพท์ความดุร้ายของเสือในแถบนั้นเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วแต่สำหรับภิกษุหนุ่มที่ปวารณาตัวถวายแด่พระพุทธศาสนาแล้ว ไม่หวั่นกลัวต่อภัยอันตรายใดๆจากเสือ หากว่าต้องสละกายสังขาร ก็คงจะเป็นจากกรรมเวรที่กระทำกันมาถือซะว่าชดใช้หนี้กรรมกันไปจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ไม่มีติดค้างกันอีกในชาติต่อไป แต่หากว่ามีบุญวาสนาก็จะช่วยดำรงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่และช่วยเผยแผ่ไปได้กว้างไกลไพศาลยิ่งขึ้น เกิดจะแคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายใดๆไม่สามารถมาเพ่วผ่านได้เลย สามารถผ่านไปมาในป่าแห่งนี้เหมือนกับครูบาอาจารย์หลายท่าน ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในอดีต แต่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่สละร่างกายสังขารบางท่านก็ยังไม่พ้นบ่วงกรรมเลยเสียทีเดียว รูปกายก็ยังถูกเสือร้ายที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาขย้ำตายนำมาแฝงเป็นเครื่องมือต่ออีกในการหลอกล่อเหยื่อให้มาหลงกลและจับกินได้ง่ายๆโดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ที่สำคัญ เหยื่อก็เป็นภิกษุพระธุดงค์อีกหลายรายที่ถึงคราวต้องมาละสังขารทิ้งชีวิตไว้เสียที่นี่ จนต่อมามีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง ได้ธุดงค์มาทางอีสานตอนกลางผ่านเข้าไปป่าแห่งนี้เพื่อจะขึ้นเหนือและต่อไปยังพม่าต้องมาหยุดปรากฏอยู่ชายป่าคืนหนึ่งหลังจากที่ออกมารับบิณฑบาตจากชาวไร่ชาวนาแถวนั้นที่มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนและฉันเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกธุดงค์เข้าป่าไปเหมือนกับพระภิกษุรูปอื่นๆก่อนหน้านั้นที่เคยบอกไว้กับชาวบ้านที่ใส่ผ้าว่า เมื่อจาริกบุญไปตามที่หมายดังใจไว้แล้วก็จะธุดงค์กลับมาทางป่าแห่งนี้เช่นเดิมแต่ก็มีเพียงไม่กี่รูปที่กลับมาได้นอกนั้นก็หายลับไปเข้าใจว่าคงถูกเสือในป่าแห่งนี้ทำร้ายจนมรณภาพทั้งหมดเพราะเคยได้ยินมาจากพระธุดงค์ที่กลับมาได้เทศนาเป็นนิทานทำให้ฟังหลายรูปโดยไม่บอกตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะกรรมใครกับกรรมมันไม่มีใครจะหลอดพ้นบ่วงกรรมของตนเองไปได้ พระภิกษุหนุ่มกิริยาสำรวมน่าเลื่อมใส บวชเรียนมาตั้งแต่ยังเล็กกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอีสาน ฝึกกายฝึกจิตมาเป็นอย่างดี ไม่หวั่นไหวใดๆกับเสียงเล่าลือของป่าแห่งนี้ ทั้งที่เคยได้สดับรับฟังมาจากพระอาจารย์บ้างแล้ว รวมกระทั่งชาวบ้านที่ใส่บาตรนอกชายป่า เพราะเห็นว่ายังเป็นภิกษุหนุ่มน้อย อาจจะด้อยประสบการณ์ จนพลาดพลั้งอาจจะพาตัวเองมาสิ้นชีพเสียในป่าแห่งนี้ซะเปล่าๆ แต่อาจไม่มีใครรู้ว่าพระภิกษุหนุ่มรูปนี้หาใช่ธรรมดาไม่ เพราะเป็นศิษย์เอกของพระอาจารย์ที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง มีวิชาอาคมและญาณขั้นสูงพอสมควร ที่เรียนรู้สั่งสมมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณร ป่าแห่งนี้มีความวิเวกเป็นที่ถูกใจของพระธุดงค์ทั่วไป ที่แสวงหาความสงบเป็นที่สุด แต่กลับแฝงไปด้วยความลึกลับและน่ากลัวของสัตว์ร้าย โดยเฉพาะเจ้าถิ่นอย่างเสือที่ไม่ธรรมดาอย่างเสือทั่วไปตามป่า หากแต่ว่าเป็นเสือสมิง แถมเป็นเสือสมิงที่ไม่ธรรมดากว่าทุกๆที่ เพราะเหยื่อทุกรายนั้นเป็นพระภิกษุผู้ทรงสมาธิ ฝึกจิตฝึกตนมาพอสมควรทุกรูป เสือสมิงพวกนี้จึงมีฤทธิ์กว่าเสือสมิงทั่วไปมาก หลังจากภิกษุหนุ่มมาหยุดอยู่กลางป่า มองหาที่เหมาะๆสำหรับปักกลด ก็กำหนดจิตลงหน้าที่แห่งนั้นทันที ด้วยการบริกรรมลงอาคมป้องกันสิ่งชั่วร้ายไว้รอบๆ ตลอดเส้นทางที่ท่านธุดงค์ย่ำเท้าเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงสิ่งที่เฝ้ามองอยู่ จิตและจิตคงจะสัมผัสกันได้มากกว่าตาเนื้อ ว่าภิกษุหนุ่มรูปนี้คงจะไม่เหมือนกับพระธุดงค์หลายรูปที่ตกเป็นเหยื่อ จึงได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ ไม่กล้าที่จะโผล่ออกมาซึ่งหน้า เสียงร้องของสัตว์ที่เจื้อยแจ้วมาตลอดทาง ก็เริ่มจะเงียบหายไปในช่วงเย็นๆ ขณะที่พระภิกษุหนุ่มปรากฏอยู่กลางป่าแห่งนั้น เสร็จกิจธุระก็นั่งลงปฏิบัติเจริญสมาธิทันที จนช่วงเวลาโพล้เพล้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาใกล้เข้ามา ร่างที่เดินโผล่แมกไม้มาพร้อมกับย่ามและผ้าเก่าๆที่คลุมร่างอยู่ เป็นพระภิกษุชราที่ดูจะผอมเก่ง จนแทบจะเดินไม่ไหว มาหยุดยืนอยู่ห่างจากพระหนุ่มเกือบ10 วา ไม่ยอมเข้ามาใกล้ และล้อมถามพระหนุ่มว่า ท่านเข้าป่าแห่งนี้มารูปเดียวหรือ ไม่รู้หรือไงว่าป่าแห่งนี้เจ้าที่เขาดุร้าย พระหนุ่มก็ตอบไปว่า ที่ดุร้ายนั่นคือเสือใช่หรือไม่ พระชลาผู้มาเยือนทำท่าสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนจะออกอาการกลัวที่พระหนุ่มรู้ทัน และถอยห่างออกไปโดยไม่พูดไม่จาอะไรอีกพระหนุ่มก็ไม่ได้สนใจอะไรหลับตาเจริญสมาธิต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนช่วงเวลา3 ทุ่มกว่าคงจะเฝ้ามองอยู่อย่างลังเลอยู่นานจึงได้ตัดสินใจโผล่ออกมาอีกครั้งตรงจุดเดิมที่ออกมาครั้งแรกและร้องเรียกภิกษุหนุ่มให้ออกมาจากกลด เพื่อสนทนาธรรมร่วมกัน แต่ไม่เข้ามาในเขตที่พระภิกษุหนุ่มกำหนดจิตไว้เช่นเดิม หลวงพี่ก็รับรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระชลารูปนี้นั้นเป็นเสือสมิงที่แฝงเข้ามาดูเชิงก่อน แต่ครั้งนี้กะจะหลอกล่อให้ออกไปเป็นเหยื่อท่านก็พร้อมที่จะออกไปเผชิญหน้าเช่นกัน ว่าเสือสมิงตนนี้นั้นมีฤทธิ์มากน้อยเพียงใด จึงลุกออกจากกลดเดินตรงเข้าไปหาพระชลารูปนั้นที่จ้องมองอยู่อย่างใจจดใจจ่อให้เหยื่อหลงกล และออกมาจนพ้นเขตอาคมฉับพลันร่างพระชลารูปนั้นก็กระโจนเข้าหาภิกษุหนุ่มทันที แต่ร่างที่กระโจนเข้ามาตะครุบเหยื่อนั้นได้กลายเป็นเสือโคร่งลายพาดก่อนไปแล้วสภาพคงจะอดอยากมานานพอสมควรผอมโซเหมือนกับหนังหุ้มกระดูกไม่ต่างจากพระชลาที่เห็นตอนแรกแต่ร่างพระหนุ่มที่พุ่งเข้าขย่ำนั้นเป็นเพียงรูปกายโปร่งใสที่ไม่สามารถจับต้องได้ เพราะเป็นเพียงแค่กายทิพย์เท่านั้นขณะที่กายหยาบของท่านยังนั่งอยู่ในกลดเช่นเดิม สร้างความโกรธแค้นให้กับเสือสมิงตัวนี้เป็นอย่างมากที่ทุ่มแรงกายไปจนหมดกับร่างเหยื่อที่ถูกจับต้องไม่ได้ ยืนหอบแทบหมดแรงในฝุ่นคลุ้งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง มองพระหนุ่มที่เดินกลับเข้ากายเดิมด้วยความโกรธแค้นร้องคำรามเสียงลั่นป่าแต่ไร้ซึ่งพลังอำนาจใดๆที่หลงเหลืออยู่ เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่หวังจะได้เหยื่อกลับต้องมาเสียเปล่าเพราะภิกษุหนุ่ม ที่คิดว่าคงจะได้จับกินไม่ยากนัก แถมต้องมาตกเป็นเหยื่อของควายธนูตัวใหญ่บึก ที่พุ่งออกมาจากกลดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าขณะนี้ ที่ตะกุยขาหลังเตรียมพุ่งตักทีเดียวหวังเอาตายหันหลังได้ก็จะหนีแต่ก็ช้ากว่าเขาที่แหลมคมเข้าประทะเข้าเต็มฝีข้างกระเด็นออกไปไกล ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดลุกพรวดพลาดได้ก็กระโจนหนีสุดชีวิตด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต โดยมีควายธนูตัวดำมะเมื่อมยืนมองทำจมูกฟึดฟัดจนควันออก ยืนนิ่งๆไม่ตามไปแต่อย่างใดและสลายเป็นควันขาวๆลอยวูบกลับเข้าไปในกฎของพระหนุ่มอย่างรวดเร็ว เสียงร้องคำรามที่มีทั้งเจ็บปวดและโกรธแค้นดังลั่นไปทั่วทั้งป่าอยู่ไม่นานนัก ทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความวิเวกตามปกติของป่าในยามค่ำคืนรุ่งเช้าภิกษุหนุ่มก็รีบเดินธุดงค์ออกจากป่าไปเบื้องหน้าไม่ทราบว่าติดค้างอยู่ในป่ากี่คืนถึงจะทะลุไปได้ แต่ที่เบื้องหลังทิ้งร่างเสือที่ไร้ลมหายใจไว้กลางป่าเหี่ยวแห้งผุพังไปตามธรรมชาติจนเหลือแต่โครงกระดูกที่ตรงซี่โครงนั้นแตกหัก ยุบเข้าไปทั้งแถบเป็นที่แปลกใจของพระธุดงค์หลายรูปในครั้งต่อๆมา ผ่านไป3 พรรษาชาวไร่ชาวนาที่เคยใส่บาตรกับพระหนุ่มลืมเลือนกันไปหมดแล้วเพราะคิดว่าคงจะหายสาบสูญเหมือนกับพระหลายๆรูปที่ผ่านมา ต่างก็พากันแปลกใจที่เห็นพระภิกษุหนุ่มรูปเดิมสะพายอัฐบริขารออกมารับบิณฑบาตในเช้าวันหนึ่ง ด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบผ่องใสกว่าคราวก่อน หลังให้ศีลให้พรเสร็จก็เดินธุดงค์ต่อไปโดยไม่มีชาวบ้านคนใดปริปากถามแม้แต่คนเดียว แค่เห็นก็รับรู้ได้ถึงบุญบารมีของท่านแล้ว